ผมว่าเขาทำดีนะ นะครับผมก็ชื่นชมคุณกันจอมพลังนะครับ คนจะติเนี่ยมันก็เรื่องปกติ นะครับคนจะติเป็นเรื่องปกติ กันเริ่มต้นเลย <laughs> เริ่มต้นเลยกันจอมพลังเนี่ย เอายางรถยนต์ไปสร้างบังเกอร์ให้กับทหาร แม่มีไอ้พวกโลกสวยบอก เดี๋ยวถ้าเกิดเขา ยิงมา มันจะเกิดไฟไหม้ เอาเอาเอาคนไม่มีความรู้ก็นั่นโอ้โห มันจะไฟไหม้ห่าอะไรแล้วยางรถยนต์เข้าไปกรอกดินข้างในนะครับ มันไม่ใช่ว่าไหม้ง่ายๆนะครับไอ้กระสุนสองวิถีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอกันไปทำถนน มันก็ติอีกครับมันบอกว่าเนี่ยทำถนนเนี่ย หนึ่งจะทำให้ทหารเนี่ย สบายเกินไป สองเดี๋ยวก็พวก คนชั่วคนลักลอบตัดไม้จะแอบสะดวกขนไม้เออมันมองอย่างนั้น ไอ้พวกนี้มันต้องเช็คว่าใครเป็นคนว่าแล้วก็จับแม่งไปอยู่ชายแดนครับ เอาไปอยู่ชายแดนครับ เอาไปจุดเฝ้าระวังใกล้ๆปราสาทตาควายก็ได้ให้คุณอะไรนะ คุณสุนัยกับสวอังคณาแล้วก็ไอ้พวกที่ว่าไอ้กันเนี่ย เป็นพลเรือนอาสาสมัครประจำจุดชายแดนหน่อย ไม่ได้ไปกลั่นแกล้งทรมานเขานะเขาจะได้ รู้ถึงความยากลำบาก รู้ถึงหัวอกคนที่เขาต้องทำหน้าที่อยู่ แนวชายแดนนะครับ